เฮ้ยทำไมรถมันติดจังวะเฮ้ย
ใจเย็นก็ได้พี่
ไม่น่ารับมาเลยแก๊สก็จะหมดเฮ้ย
เอ้า งั้นหนูลงตรงนี้ก็ได้นะ
จะทิ้งกันเลยเหรอ เอา ไฟเขียวทำไมไม่ไปวะไปดิเขียวแล้วไปเว้ยเฮ้ย
รถติดอยู่เนี่ย
อีนี่ก็รีบรถก็ติด อะไรวะไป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 เอาสมองขับรถมาวะน่ะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมอารมณ์เสียไปหน่อยขออนุญาตขับรถต่อนะครับ ลืมกดมิเตอร์ ลืมกดก็กดใหม่ได้ครับ
อยากรู้ไหมคะว่ากลิ่นหอมทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ยังไง คลิกเลยค่ะ